EVERGOODS x Carryology Civic Access Sling สอง ลิตร Edition พิเศษเป็นรุ่น Kludde Edition รุ่นนี้ถูกปล่อยออกมาล่าสุดเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นการ collab ล่าสุดนะของทาง Carryology กับ EVERGOODS และมันเป็นกระเป๋าที่ทำจากผ้า Ultra ครั้งแรกของ EVERGOODS ด้วย รายละเอียด Material สุดยอดมากไปดู detail กัน โดยโครงสร้างจะถูกใช้มาจากตัว Civic Access Sling สอง ลิตร สิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ คือเรื่องของวัสดุ วัสดุจะเป็นผ้า Ultra จัดอยู่ในหมวดกลุ่มผ้า ยู เอช เอ็ม ดับเบิลยู พี อี ซึ่งเป็นผ้าที่มีความทนทานเมื่อเทียบกับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างสูงมาก โดยตัวนี้จะใช้ผ้า Ultra ที เอ็กซ์ สองร้อย เป็นผ้าที่ค่อนข้างน้ำหนักเบาสุดๆ เป็นผ้าลามิเนตลักษณะนี้ เราจะเห็นโครงสร้างข้างในเป็น X-Pie อยู่ ทางแบรนด์ออกมา สาม สี แต่ผมเนี่ยได้มา สอง สีนะ ก็จะเป็นสี Black Magic อันนี้ แล้วก็สี Gravel Grey อันนี้ สี Black Magic จะดูเรียบดำ ส่วนสี Gravel Grey จะสีออกเทา แล้วก็มีลักษณะของ texture ลายค่อนข้างชัดกว่าสีดำ อีกสิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ บนกระเป๋า สอง ใบนี้ก็คือตัว patch นี่แหละ patch เนี่ยจะเป็น patch โลหะ ลักษณะนี้ สอง สีจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีเทา แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำ patch สามารถดึงออกได้ ตรงนี้จะเป็น Velcro แบบนี้เป็นโลโก้ของทาง EVERGOODS อยู่แล้ว เป็น signature ของเขาที่จะมีลักษณะของตัว Velcro Patch ให้เราสามารถเปลี่ยน patch เอา patch อื่นมาติดได้ เช่นเราอยากจะเปลี่ยนเป็น patch นี้ก็ติดเข้าไปได้เลย ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป ส่วน patch original ที่ทางกระเป๋าให้มาเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยเป็น patch โลหะ engrave ด้วยเลเซอร์นี่ดู detail ตัวนี้จะมีเป็นรูปหมาป่า แล้วก็มีโลโก้ของ EVERGOODS กับ Carryology อยู่สำหรับตัว patch นี้ออกแบบและทำโดย ODDJOB นะที่เป็นแบรนด์ทำ patch โลหะชื่อดังเลย เป็นแบรนด์ที่ใครๆก็รู้จักกันดีของทางอเมริกา ด้านหลังเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นี่ลง detail นะ เพราะว่าเดี๋ยวด้านในกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าด้วย แล้วก็ตรงตาของตัวหมาป่าเนี่ยจะมีการเจาะรูไว้ ถ้าลูบดูเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันมีเป็นรูอยู่ โดยที่ patch ของทั้งสองสีเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยสำหรับสีเทาเนี่ยก็จะได้เป็น patch สีเงินเงินแบบนี้ ส่วนสีดำก็จะได้เป็น patch สีดำแบบนี้ กระเป๋าเป็นสลิงสามารถสะพายคาดอกแบบนี้ได้ หรือจะคาดหลังแบบนี้ก็ได้ ปล่อยสายยาวสุดได้ประมาณนี้ ตรงนี้จะมี buckle โลหะสามารถปลดสายได้ด้วยการดึงสองก้านด้านข้างนี้ขึ้น ส่วนเวลาติดก็แค่กดเข้าไป buckle ของทั้งสองสีจะแตกต่างกัน สำหรับสีดำก็จะมาเป็นสีดำ ส่วนถ้าเป็นสีเทาเนี่ยจะให้เป็นสีเงินเงินแบบด้านๆแบบนี้ สายเป็นสไตล์ seat belt ไนลอน สายมีการออกแบบให้สามารถเก็บปลายสายได้ด้วยการม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปให้สุด ส่วนตรงนี้จะมีเป็นยาง elastic อยู่ เราสามารถ flip กลับมา พอเรียบร้อยแล้วปลายสายก็จะอยู่แบบนี้เลย เป็นการเก็บสายที่ดูเรียบร้อย แล้วก็ไม่ลุ่งลิ่งไม่หลุดออกง่ายๆแน่นอน ด้านหลังจะเป็นการบุนุ่มตามสไตล์ EVERGOODS แบบนี้เป็นผ้าโป่งๆ แล้วก็มีการบุนุ่มอยู่ข้างในตีเป็นบ้างๆแบบนี้ อันนี้คือสไตล์ของ EVERGOODS เลย ซิปภายนอกทั้งหมดจะเป็น วาย เค เค Aquaguard เป็นซิปกันน้ำตัวใหญ่และความพรีเมียมของเขาเนี่ยแม้แต่พวกสายดึงซิปต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นสาย Ultra Fabric ทั้งหมดก็คือแบบใช้ของดีมากๆสำหรับตัวนี้คือแบบว่าลง detail กันสุดๆเลย เปิดมาด้านในจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ อันนี้ทั้งสองสีเลยนะ ทั้งสีดำแล้วก็สีเทาด้านในเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแบบนี้และไม่ธรรมดา ผ้าข้างในก็ยังเป็นผ้า Ultra ที เอ็กซ์ เจ็ดสิบ เป็นผ้าแบบเบาๆบางๆแบบนี้ แต่ว่าจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบนี้นะ เป็นสไตล์ของผ้า Ultra อยู่ละ ตรงด้านหลังส่วนนี้จะมีการบุนุ่มเราสามารถใส่ของที่เราต้องการให้มันมีการ protect เข้าไปได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องทั้งหมดสองช่อง สองช่องนี้ใหญ่ไม่เท่ากัน ช่องนี้จะใหญ่กว่า ช่องนี้เล็กกว่า ใส่กระเป๋าตังค์ ช่องนี้ใส่ power bank ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องซิป เปิดเข้ามาจะเห็นเลยว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นผ้าของตัว ที เอ็กซ์ เจ็ดสิบ อ่าเราสามารถใส่ของเข้าไปที่แบบต้องการให้มันเก็บเป็นทั้งแผ่นแบบนี้เข้าไปได้ ตรงด้านหน้าจะมีการทำช่องแบ่งไว้แบบนี้อีก ทำให้เราสามารถใส่ของแบ่งเข้าไปได้ โดยที่ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นผ้าเมชแบบนี้ แต่ว่าตัวผ้าเมชอันนี้จะไม่สามารถที่จะยืดได้นะ มันจะเป็นผ้าเมชแบบที่ตึงๆเลย ส่วนอันนี้มันจะเป็นแผงที่เป็นวัสดุคล้ายๆพวกไฮพาลอนนะ เออ ให้ความรู้สึกคล้ายๆไฮพาลอน แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสเปคของตัวเนี้ย วัสดุของไอ้ตรงแผงกลางเนี่ยเป็นอะไร เราสามารถใส่ของบางๆแบนๆเข้าไปได้ ซึ่งถ้าสังเกตช่องนี้ให้ดีตรงซิปภายนอกเขาเนี่ยจะลงมาถึงด้านข้างแบบนี้เพื่อให้การใช้งานการเปิดเนี่ยมันง่ายขึ้น ตรงบริเวณด้านหน้าช่องหลักก็จะเป็นซิปสองทางแบบนี้ สามารถลูดเปิดออกด้านข้างแบบนี้ ด้านในก็จะเห็นเป็นสีฟ้าและนี่เห็นไหมจุดเท่ของเขาเลยก็คือว่าตัว label เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นหมาป่าตรงนี้ด้วยแล้วก็มี EVERGOODS Carryology แบบนี้อยู่ ตัวผ้าเนี่ยก็จะเป็น ที เอ็กซ์ เจ็ดสิบ สำหรับช่องนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเปิดกว้างแบบนี้เลยนะ แล้วก็ไม่มีการแบ่งอะไรละ สามารถใส่ของได้แบบใหญ่ๆได้เลย เราสามารถใส่กล้องแบบ Fuji X Half แบบนี้ สามารถใส่แบบ Universal Adapter แบบนี้ก็ได้ มันใหญ่พอ ใส่ไฟ Ulanzi เข้าไป อันนี้คือสามารถใส่เข้าไปแบบนี้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการขีดข่วนของสิ่งของข้างในนะ อันนี้ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ด้านในนี่ อันนี้เขาจะมี key list ตามสไตล์ของ EVERGOODS เลยที่ยึดไว้ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้เขาให้ key list ที่เป็นสายของ Ultra Fiber มา นี่ เรียกว่าจัดเรื่องของวัสดุมาให้เต็มๆเลย ส่วนตรงฮาร์ดแวร์ที่เป็น hook เนี่ยจะไม่ใช่ตัวสีแดงๆเหมือนเดิมแล้ว อันนี้เออให้มาเป็นสีเทาๆแบบนี้ดูเท่ดูพรีเมียมขึ้น และก็สำหรับสายอันเนี้ยถ้าใครไม่ใช้นะ ใครแบบรู้สึกว่ามันเข้ามาอยู่แล้วเดี๋ยวมันไปขูดกล้องขูดอุปกรณ์ที่เราอยู่ข้างในเนี่ย เราสามารถเอาออกได้เนี่ยแล้วเราก็ดึงตรงเนี้ย ตวัดมันกลับเข้าไป มันก็จะสามารถเอาออกมาได้สำหรับเจ้าตรงที่เป็น key list อันนี้ก็จะติดไว้อยู่แค่ที่เป็นตัวสายของมันก็จะแบบไม่ไปขูดขีดกับอุปกรณ์ที่อยู่ในกระเป๋าของเราประมาณนี้ และนี่คือ EVERGOODS x Carryology Civic Access Sling สอง ลิตร Kludde Edition ใครสนใจเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แต่ว่าของมีน้อยมากๆ ถ้าหมดแล้วเนี่ยก็หมดเลย เพราะมันเป็นเวอร์ชัน Limited ไม่มีมาเติมละ ใครสนใจต้องรีบๆหน่อย แล้วถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับ อี ดี ซี Everyday Carry เรื่องราวเกี่ยวกับกระเป๋า เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งของที่คุณจะพกพาไปในชีวิตประจำวันคุณสามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางของ SlashMode นะ ทั้ง TikTok YouTube ไอ จี Facebook เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม